ง จะไม่ขอพึ่งใคร จะฝ่าถึงจุดหมาย มอบใจถวายพุทธองค์ ปรารถนาจะเป็นทายาทองค์อาจจะสอนธรรม ประกาศต้อง
เรา
ดำรงปกป้อง
วัดพลานโรงเรียน
คุ้มครองธรรม
ที่เรา อุบาสกกรรม แล้วก็เดินทางด้วยเท้า
ปรา รถนาจะเป็นทายาทองค์อาจจะสอนธรรม
เพื่อจะแสดง บารมี แสดงความเจตนา
ก็จะมีโอกาส
ว่าเรา
ได้
มีความ
ไปพำนักพักพิงที่ไหน
กล้าแกร่ง
มีสถานที่
และ
ติดตามสาระดีๆได้ที่ช่อง วี Channel กับผม
ทีนี้ก็เดินมา
วี
ณช่วงหน้าโรงเรียน ไพรพัฒนา นะแล้วอีก ด้านหน้าเป็นทางแยก ทางซ้ายมือ เพื่อที่จะเข้าไปที่วัด ที่หลวงปู่สวง ประดิษฐาน ซึ่งเป็นสรีระ ร่างอันไร้วิญญาณ ของหลวงปู่ ที่เราพระมนัตตะ จาริกะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะออกพานแล้วนะ ในวันที่สามสิบเอ็ด วันนี้วันที่สามสิบ ธันวาคมนะ เนี่ย เราก็เดินทางผ่านโรงเรียน เป็นปากทาง ปากซอยว่าไงปากปากซอยที่จะ ไปยัง นวัด บ้านไพรพัฒนา แล้วก็เดินทาง เข้ามายังใน หมู่บ้าน โดยมี อาจารย์กรรม เดินตามหน้าและตามหลัง ระหว่างทางก็เจอ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ คอยถ่ายรูปบ้างคอย ทำความเคารพ หรือทำความ สักการะ โดยการพนมมือไหว้ ในที่บางแห่งก็ถวายน้ำ เป็นแพ็คก็มี เราก็เดินทางมาเรื่อยๆนะจากวัด นะมาถึงที่ พำนักของหลวงปู่สวง ก็เป็นระยะทางประมาณสี่กิโลเศษๆ นะระหว่างทางเราก็ได้ชม นะบ้านร้านค้า นั่นในหมู่บ้านที่ อุดมไปด้วย ร้านค้าต่างๆแล้วก็บ้าน แต่ละหลังคาเรือนก็ดูจะดูอุดมสมบูรณ์ ไปด้วย ธนสาร สมบัติ วัตถุสมบัติ ในแต่ละบ้านละหลัง ปลูกกันแบบ ติดๆกัน <coughs> บางบ้านก็ประดับประดาไปด้วยสวนดอกไม้ ดูสวยงาม นะพูดถึงถ้าเรานั่งรถจากวัดพระลานเพชร ไปจนถึง นะพระ นะวัด ที่หลวงปู่สวงพำนักอยู่ตอนนี้ก็ ถึงแล้ว ถึงวัดที่หลวงปู่สวงประดิษฐาน
ชาพระยอม
โดยสรีระของ หลวงปู่ท่านก็ อยู่ที่วิหาร
นอนสบายเลยนะ
อยู่ที่วิหาร
ไอ้หมา
เพื่อที่ ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่เคารพ
ดอกไม้งาม
รักในตัวหลวงปู่ ในองค์หลวงปู่ แม้ร่างของท่าน จะนอนอยู่ใน โลงแก้ว ร่างอันไร้วิญญาณ แต่ก็ยังมีศาสนิกชน ผู้ที่ยังเคารพในในองค์ของหลวงปู่ ก็ได้ทยอยกันเข้ามา อันนี้เป็นในช่วงค่ำนะช่วงค่ำประมาณสัก สี่โมง สี่โมงเกือบจะห้าโมง กว่าที่จะถึงวัด ที่หลวงปู่สวงได้ ได้ นำสรีระ ของหลวงปู่ไว้ที่วิหาร ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าวัด นะอยู่ที่หน้าวัด หลังจากเราเดินจากปากทาง มาจนถึงวัด ก็ประมาณเกือบ หนึ่งกิโลเศษ เนี่ยเราก็ได้เดินเท้าเข้ามานะเห็น นะรูปปั้น นะของไก่ ตัวเล็กบ้างใหญ่บ้าง นะวางอยู่ ตามหน้าวัด ตามสถานที่ นี่เป็นซุ้มประตูทางเข้า นะเข้าไปอย่างในวัด นะพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลายก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว หลังจากนั้นก็จะได้ขึ้นไป นะเพื่อที่จะ หลังจากพักผ่อนเสร็จแล้วทำภารกิจส่วนตัว เป็นที่เรียบร้อย พระอาจารย์ พระอาจารย์สมเพชร ผู้ที่เป็นเจ้าสำนัก ของวัดพรานเพชร ที่จัดปริวาส ก็ได้นำพระเจ้าพระสงฆ์พระมานะพระอาจารย์กันเดินทาง เพื่อที่จะมาสักการะ ในการมุทิตาสักการะหลวงปู่ นะว่าหลวงปู่สวงที่ได้ นะพำนักอยู่ในวิหาร เดี๋ยวท่านอะไรก็จะได้เห็นนะ นี่คือวิหารในทรง ทรงปราสาท ทรงเป็นรูปทรงเหมือนปราสาท เหมือนทรงพระปางเหมือนทรงพระปาง จะเป็นทรงวิหารก็ดู ไม่เชิงแต่ว่า รูปทรงเหมือนปรางมากกว่า นาใน ในรูปทรง ของ เขมร นะในยุคของเขมรในยุค ที่เขมรเจริญรุ่งเรือง ก่อนที่จะเข้าไปด้านใน นะในวิหาร แล้วก็ผ่านการล้างมือ โดยแอลกอฮอล์เพื่อที่จะฆ่าเชื้อ เชื้อโรคต่างๆที่เราได้สัมผัส อันนี้คือวิหาร หรือ หรือเขาเรียกว่า น่ะเป็น พระองค์ใหญ่ ปรางองค์ใหญ่ทรง ทรงพระราชวังปรางองค์ใหญ่ เราก็ไม่รู้จัก ไม่รู้จักว่าเป็นทรงอะไร แต่ก็ดูว่า เหมือนทรงของ เขมรนะ นะวัฒนธรรมของเขมร ซึ่งดูแล้ว
จุดคัดกรองลองลองลองฆ่าเชื้ออยู่มันใส่กับล้างก็ได้
นะงดงามมาก ในทรงนี้ แล้วเราก็ได้ทำการ
ถอดน้ำเพิ่นอยู่ดินะเฮาโอ้
นะถ่ายรูป เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก หลังจากพักผ่อน เป็นที่เรียบร้อย เราก็จะได้ขึ้นไปสู่ใน สู่ด้านในขององค์พระปราง หรือในพระวิหาร ที่ประดิษฐานของหลวงปู่สวง อันนี้ก็คือ คือวิหาร ที่หลวงปู่สวงพำนัก จะมี ร่างที่ อยู่ในโรงแก้ว เป็นร่างของหลวงปู่สวง เพื่อที่จะให้ญาติโยม และสาสนิกชนทั้งหลาย ที่มีความเคารพในองค์ของหลวงปู่ ได้เข้ามาทำการ สักการะ ระหว่างนั้นเราก็ พักผ่อน เพื่อที่ให้ท่านทั้งหลาย ได้ชื่นชม ทัศนียภาพ ทำภารกิจต่างๆก่อนที่จะได้ เข้าไปด้านในนะ ก็หลังจากนั้นเมื่อได้เข้ามาแล้วเราก็จะได้ทำการ กราบพระไหว้พระ บูชา พระเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะได้ทำการสวด ปัญจ วิภังควาโลเพื่อถวายให้แด่หลวงปู่สวง เป็นลำดับสืบต่อไป หลังจากนั้นเราก็ได้ เดินทางกลับ ที่วัดพานเพชร สืบต่อไป
สาธุโน ปันเต ภะคะวาสุจิราปรินิพุตโต ปิ ปัจฉิมาจนะตานุ กัมปมานัสสะ อิกันหา ตุ ธัมมะ กังติคารตังหิตายาสุขา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะ